อดทนนะลูก มันจะเจ็บจะเทือนนิดนึงนะ ทนนะลูก ตรงนี้มันจะจี๊ดๆนิดนึงนะครับ โอเค เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมาก โอเค เอาออกแล้วลูก ออกแล้ว ออกแล้วลูก ถอดแมสได้นะครับ เดี๋ยวหนูจะหายใจไม่สะดวกนะ ถอดแมสชั่วคราวก่อนได้นะครับ ดึงแล้วนะลูก โอเค ออกแล้วครับ ของหนูนิดหน่อยเอง เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่มันขบหนู ตอนนี้หนูเจ็บไหม ข้างนี้หนูเจ็บไหมลูก ตอนนี้เจ็บไหมครับ จับแล้วเจ็บไหม เจ็บเหมือนเดิมไหม
เจ็บจริงนิดหน่อยครับ
เจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนตอนแรกเนาะที่เราเป็นเนาะ โอเค อ่ะ
เจ็บก็ระบม
อ่า ใช่
เจ็บก็โดน ขูด
อันนี้เจ็บไหม ข้างนี้เป็นไหม ข้างนี้เป็นไหมลูก
ข้างนี้เป็นไหมลูก
นิดหน่อยไหม
ไม่รู้
พี่ตัดออกนิดนึงนะ หนูจะได้ตรง มันจะได้แบบว่าสุดตรงตรงนิดนึง อ่า นิดหน่อยค่ะ มุมมุม
สวัสดีค่ะ ได้จองไว้ไหมคะ
รอสักครู่
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะคะ
อ่าข้างนี้สิ
นั่งรอตรงรถ